ภาคเป็น
เราพากย์เป็นเดวิดครับ
เดวิดก็คือ
เดวิดครับผมก็คือชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นชาวฮาวายครับ
ที่อยู่เคียงข้างกับ
ที่อยู่เคียงข้างกับสติชครับ
ไม่ใช่สิเขามีคนข้างกาย
แฟนเขาคือนานี
อะไรนะครับ
เขามีคนข้างกาย
อ๋อคนนั้นเป็นเพื่อนครับ
ชื่อว่า
นานี่
อ้าวไม่ใช่นานี้หรอ
คุ้นเคย
นานี่
นานี่อ๋อ
ทำไมนานี้นานี่นานี่มันตามมาตลอดเลยอะ
อาจจะเป็น ความบังเอิญแบบมิตรภาพ
เออแต่ภาษาอังกฤษ
เพราะว่าในเรื่องเขาก็เป็นเพื่อนกัน
แต่ภาษาอังกฤษเขียนเหมือนกันเนาะ
นานี้
ครับ
เออ
เดี๋ยวบอกให้นานี้ไปเปลี่ยนครับ
เฮ้ยอ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะ
จะได้ไม่เหมือนกัน
เออ
อ่ะมาเอามาหนังก่อนเนาะเป็นไง
จ้ะ
ครับ
บ้างคะได้มาพากย์หนังที่แบบเป็นขวัญใจเด็กๆเลย
ใช่ครับ จริง ๆ เรื่องนี้ก็เป็น เรื่องโปรดของเราตอนเด็กเหมือนกันครับ top 3 แอนิเมชันที่เราชอบมากครับ ก็ดีใจมากที่ วันนี้ได้รับโอกาสมาพากย์เสียงเป็นเดวิด
โชว์หน่อยค่ะเดวิด
นิดนึงนิดนึง
โอ้โห
สักซีนหนึ่ง
เสียงตอนนี้มันขึ้นจมูกอะดิมันจะไม่เหมือนตัวจริง
แล้วไม่เราต้องดัดเสียงไหม
ก็ มันจะมีความ พากย์ให้แบบว่าอารมณ์มันออกมาชัดเจนมากขึ้น
อ่า
ผมว่าแบบ feel เหมือนแบบว่า เราต้องพากย์ให้แบบคนรู้สึกจากคำพูดเราเลยว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่
เออ
ก็
เออ
ครับ
ไปฟังพากย์ไทยได้
ใช่ครับ ก็ไปฟังพากย์ไทยได้ครับ 22 พฤษภาคมนี้นะครับ ในโรงภาพยนตร์ครับ
ยากไหมพี่สกายเพราะว่าเป็น
ว่า
ครับ
เรื่องแรกด้วยไหมที่แบบภาพแบบเต็มๆขนาดนี้
เรื่องแรกเรื่องแรกในชีวิตเลยครับ
เออ
ก็ยากครับ ก็ รู้สึกว่าค่อนข้างท้าทาย เพราะว่ามันใช้คนละ skill กับการแสดง
ค่ะ
คืออาจจะมีการ relate บ้าง แต่ผมว่ามันจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันครับ แล้วก็โชคดีมากที่ได้เจอทีมดิสนีย์เพราะว่าพี่ๆทีมดิสนีย์ผู้กำกับโปรดิวเซอร์
อื ม
sound engineer เขาก็แบบคอย cheer up เราแล้วก็ช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่ครับ
เออ
แล้วเป็นไงคะแบบความสนุกของเรื่องมันอยู่ตรงไหนเอ่ยเราได้พากย์แล้ว
ครับ ก็ นอกจากได้พากย์เราก็ได้เห็นแบบว่า footage บางส่วนของหนังมาแล้วด้วย ก็
อืม
เลยรู้สึกว่าสติชจะกลายเป็นแบบว่าไอคอนแบบว่าเป็น
ป่วน
หนึ่งในเออเป็นหนึ่งในตัวละครที่แฟนๆดิสนีย์น่าจะชอบที่สุดเลย
อืม
ค่ะระหว่าง
ทำให้เรื่องวุ่นวาย
ใช่ครับ เรื่องวุ่นวายมากๆ
สกายกับสติทไหนน่ารักกว่ากันคะสกายกับสติท
เขาสกายกับนานิหรือเปล่าหรือสกายหรือสติ๊กกับนานิ
อ๋อปวดหัวจัง ขอพับไมค์เท่านี้นะครับคุณผู้ชม
อย่าเพิ่งสิเออ
อ่ะสกายสติทก่อนอ่ะสกายกับสติท
สกายกับสติช
ตัวไหนนะ
อันไหนป่วนกว่ากันฮะ
อันไหนน่ารักกว่ากัน
น่าจะสติชนะครับ
อ่า
ใช่ เพราะว่าสติชแบบว่ามีความทำลายล้าง
อ่า
ทำลายล้างแบบตั้งใจแต่สกายจะแบบทำลายล้างแบบว่า
ไม่ตั้งใจ
เออเผลอเลอ
อ๋อ
บังเอิญนะครับ
เออ
ใช่จริงๆสกายเป็นเด็กเรียบร้อย
เออเอา
น่ารัก
ฝากแฟนๆติดตามเนาะ22โรงภาพยนตร์
ครับ เอากล้องไหนครับ
ต้องหน้า
โอเค
โน้นก็โน้นนี่ก็ถ่ายไปมุม
ลูก เออ
เออครับก็ขอฝากนะครับ Disney ครับ Lilo and Stitch ครับ วันที่ 22 พฤษภาคมนี้นะครับ
อืม
ในทุกโรงภาพยนตร์ครับ แล้วก็
อ่ะหนูฝากพากย์ไทยหนูด้วย
ทักไทย
ครับครับ แล้วก็พากย์ไทยนะครับ พากย์เสียงโดย Sky นะครับ เรื่องแรกในชีวิตเข้าสู่วงการนักพากย์ครั้งแรกครับ ยังไงก็ขอฝาก ผู้ชมทุกคน เอ็นดูด้วยครับผมแล้วก็มีอะไรก็วิจารณ์ติติงมาได้ครับ
ครับ
คราวเผื่อจะมีโอกาสคราวหน้า
อ่ะ
พูดถึงเรื่อง
ได้ทำอีกถามเรื่องคอนเสิร์ตหน่อย
งานการ
LOL ล่าสุด moment
เมื่อคืนเลย
moment หนุ่มวายมันยังไงคะ มันมีกล้อง fancam เขาจับได้อยู่
อ๋อเมื่อวานใช่ไหมครับ
เออ
ก็เพิ่งมี โอกาสไปดู LOL ครั้งแรกในชีวิต
อ่า
ใช่ครับก็ไม่แปลกใจที่ทำไมแฟนคลับฟินขนาดนี้
เออ
ยัง
<laughs>
เราสัมผัสได้แล้วว่าเออในฐานะที่เราเป็นคนดูนี่เป็นยังไง
ไงคะ
โอ้โหก็คือแบบ บิดอะ <laughs> บิดทุกคนอะ
เออ
โซนศิลปินก็คือไม่เว้น
เออ
ยังไงคะเราก็ต้องไปกันอันนี้
ครับ พูดไม่ถูกอะมันก็ เขินตัวร้อนอะ
เขินผู้ไหนสุดเขินผู้ไหนสุด
<laughs> อะไรนะครับ
เขินผู้ไหนสุดผู้ไหน moment แบบกระจี้จักจี้เราสุด
เยอะเลยอ่ะพูดไม่ถูกอ่ะ
นึกภาพเราถ้าคุณต้องไปโชว์กับนานี้
<laughs> เราก็อาจจะเป็นคนละ way เรา way แบบว่ามิด
มิด
อ่า
เอาแต่บางทีแบบลมเพลมพัดบนเวที
ลมเพลลมพัด ก็โบกสะบัดสะบัดทักมา
สะดุด
เราไวๆ
ไวๆครับผม
ลองได้ด้วยเนาะเออ แต่ว่า moment ที่เรา react แรงนี่คือน่าจะเป็นแบบเพิร์ธซานต้าป่ะ
ไม่น่าจะเพิร์ธซานต้าไม่ก็จุงดังสักคู่หนึ่งครับ
เออคือมันเห็น moment เขาแบบจุ๊บกันหรือยังไงคะมันถึงแบบ
ไม่จะไม่ได้ว่าเป็น moment อะไรอาจจะจุ๊บไม่ก็เป็นแบบคำพูด
ตัวดิ้นขนาดนั้น อ่า
ใช่ครับ
เออคือเรารู้สึกว่าคู่ของพวกคนอื่นเนี่ยคือมันเลี่ยนหรือว่ายังไง
ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนแต่แบบเราแค่เราไม่เคยเห็น moment นี้คือเราเป็นแบบศิลปินด้วยกัน
เออ
ก็คือแบบอาจจะแบบไม่ได้เห็น moment อะไรอย่างนี้พอมาดูคอนเสิร์ตแล้วแบบเป็น คู่จิ้น11คู่ใช่ไหม
เออ
ใน LOL ใช่ครับมันก็เลยแบบว่าเออใหม่อ่ะ
เออ
เป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับเราแต่คิดว่าแบบแฟนแฟนๆน่าจะชอบมากๆแน่
เออ
แล้วเก้าอี้มันเต็มเหรอคะคุณถึงต้องไปยืนข้างหลังเพื่อนรักของคุณ
เต็มครับเพราะว่าผมมาสายครับขอโทษ
อ๋
เออ
ครับ
อ
รถติดครับ
เรียกว่าดูแบบเคียงบ่าเคียงไหล่กันจะลอง
เออ เออ
ครับ
ดูแบบประชิดกันหน่อย
ก็มีเพื่อนอยู่ไม่กี่คนในค่ายครับ
เลยเหรอ
ไม่ได้ขอเพื่อนนั่งเหรอลูก
เอ็นดู
อะไรนะครับ
แบบ แบ่งให้นั่งหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกนะ
อ๋อไม่ได้ขอเขาลากไปนั่งด้วย
อ๋อ
อ๋อยังไงก็ห่างกันไม่ได้อยู่แล้วแหละ
ห่างกันได้
อ๋อห่างได้
อ่ะแต่ว่าช่วงนี้งานคู่กันเยอะมากมายดูที่คอมพิวเตอร์เป็นไง
ครับ
อืม
ความฮอตเราสกายนานี้มันเลิศเนาะ
ก็พอประมาณครับยังมีคิวได้อยู่ครับ
ได้อยู่หรอแต่ว่าเท่านี้ก็คือนี่ขนาดออกคนเดียวคือห้างก็จะแตกแล้วนะสกาย
ยังครับห้างเขากว้างใหญ่ครับพี่เหลือหลายร้อยเอเคอร์เลย
สกายห้างแตกรับไหมลูกสกายห้างแตก
เออ เออ
ห้างแตกไหมห้างแตก
ห้างแตกไหม
ห้างแตกไหมยังไม่แตกครับยังพอได้อยู่ครับ
ไม่แตก
เออจริงๆเรารู้สึกไงที่แฟนๆเขาแบบว่าโอ้โห
ทาง
มาแบบ support มากันเยอะขนาดเนี้ยทุกงานเลยอ่ะ
ครับ ก็ดีใจมากครับก็จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มา support สกายแล้วก็นานี้ด้วยทุกงานเลยครับก็รู้สึก
อืม
ดีใจมากเพราะว่าสำหรับเราเราเป็นคนแบบว่าออกจากบ้านยากอ่ะ
อ่าเราเป็น introvert
แล้วแบบรู้สึกแบบขอบคุณทุกคนที่แบบอุตส่าห์ ตื่นอุตส่าห์แบบ เสียเวลาวันหยุดหรือว่าวันทำงานแล้วก็มาเจอพวกเราครับเพราะว่า โหเป็นผมคงขี้เกียจนอนอยู่บ้านนะก็ต้องขอบคุณความรักที่ทุกคนมอบให้เรา
กาย เอ็นดูตัวเองมากถ้าเป็นเราเราคงแบบว่าไม่แบบออกมาขนาดนี้
ขอนอนหน่อยเถอะอย่างเงี้ย
เออ
ไม่แต่แฟนๆเขาแบบตั้งใจวันนี้เขาก็มานะแบบเต็มหมดเลย
ใช่ครับขอบคุณทุกคนมากครับ
ตามทุกงาน
เขามาดูอะไรสกาย
น่าจะมาดู หรือมารอจับผิดผมก็ไม่รู้
อ่า
จะผิดอะไรมีอะไรจะผิดคะ
ไม่รู้เขาชอบจับผิดผม
หรอเราโดนอะไรบ้างแฟนๆชอบจับผิดอะไรเรา
เราเป็นเหยื่อ
โอ้แล้วบทเหยื่ออีกแล้ว
เราเป็นเหยื่อทำอะไรก็ผิดทำอะไรไม่เคยดีเลย
อย่างเช่น
ว้าย
นานี้ชนะตลอด
อ๋อ
อย่างเช่นอะไรคะที่มัน
เรื่องอะไรที่เราโดนเยอะๆเลย
ทุกอย่างอะเวลาเล่นเกมเวลาอะไรเงี้ยก็ แพ้
แต่วันนี้ก็
ทำอะไรก็แพ้
คีบได้ไม่ใช่เหรอคะ
ที่เมื่อกี้เหรอครับ
อ๋อ
ทีมงานช่วย
ยอมรับตามตรง
จริงใจจังลูก
แล้วงานกับงานนี้จะมีอีกไหมคะ
อยาก
ครับ
แฟนๆจะได้ไปเชียร์
ก็เดี๋ยวมีปลายปีนี้คิดว่าน่าจะได้เปิดกล้อง
อืม
คิดว่านะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะได้เปิดเรื่องอู
อืม
ครับ
แต่สกายจะมีไปแฟนมีตด้วยนี่ใช่ไหม
ต่างประเทศ
ใช่ครับเดี๋ยวมีเรื่อยๆเลยครับ
เออ
เดือนหน้าก็เริ่มไปปลายเดือนนี้ก็มีไปเวียดนามด้วย
เออเวียดนามที่ไปคู่
แน่นอน
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เดือนหน้า
ใช่ เดือนหน้า
เดือนหน้าครับผม
ไปคู่กัน ไปคู่กัน
ครับ
แล้วของในเมืองไทยล่ะครับ
ในเมืองไทยเหรอครับ
เออ
ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีหรือไม่ก็ กลัวพูดอะไรผิดไป
จะมีสกายนันนี้
เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับ
หรือว่ากลัวหลุดมีแล้วแต่ว่ายังพูดไม่ได้
ไม่รู้เลยฮะ
เออปัดสั่นปัดสั่น
อาจจะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีนี่ด้วยนี่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องหลายคนเขาลุ้นกันว่าเออจะมีโอกาสแบบสกายนานี
อ่ะ
at Impact ไหม
Impact
ใช่สักครั้งหนึ่งความฝันบิ้วเลยบิ้วบิ้ว
เออ อืม
ไปทำอะไรไปขายของครับ
เอาไปเล่นคอน่เสิร์ต
ใช
ไป
สิ
แฟน
Exhibition Hall 5 Hall 6 เจอสกายนานี้ได้ครับ
เออ
เออเอา จริงมีความฝันไหมแบบว่าพวกพี่จะได้ไปเชียร์
fan meet fan meet
ผมเหรอสำหรับผมไม่มีความฝันเลย
อ๋อ
แต่เพื่อนเพื่อนเรามีความฝันเยอะมาก
อ่
อ๋อเราก็เลย
ดังนั้นเราต้องช่วย
า
ต้องสานฝันเหรอ
เพื่อน
สานฝันให้เพื่อนหน่อยได้ไหม
รอดู บัตรจะขายได้หรือเปล่าประเด็น
อ่า ได
ได้อ้ยู่คุณ
โอ้ นู่นแฟนคลับเขามารอนะ
เต็มเลยถามแฟนคลับสิ
โอ้โห Impact มันเท่านี้
เออ
แล้วเราเท่าไหนอ่ะ
เต็มรออยู่แล้ว
เราตัวเท่านี้
เออ
เออ
นะ
สกายมูเตเลิฟตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ของสกายก็อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปครับ
อืม
กำลังจะเปิดกล้องน่าจะเดือนหน้าครับ
ตอนนั้นคุณเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ในเรื่องเป็นนักมวยครับก็เดี๋ยวต้องไปต่อยมวยแล้วก็เดี๋ยวมีไป
บ้านไหน
เวิร์กช็อปกิจกรรมอื่นที่ไม่ใช่ต่อยมวยด้วย
อันนี้คุณก็ต้องแบบฟิตหนักเลยดิใช่ไหม
ประมาณนึงครับ
เพื่อเพิ่มตรงไหนช่วงไหนเป็นพิเศษ
ก็
ที่เราอยากเพิ่ม
กลัวบางว่า
ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเขาบอกให้ฟิตผมก็ฟิตไปก่อนแต่เขาไม่บอกไม่ได้บอก
เขาบอกเหรอว่าเราต้องถอดเสื้อ
ยังไม่ได้พูดทีครับ
แต่เราจัดไว้ให้แล้ว
ก็รอไปก่อนครับ
เออเอาพูดถึ ทริปอีกนิดนึงทริปอเมริกาที่ผ่านมา
ครับ นะครับผม
เป็นไงบ้างมันเป็นทริปที่ชาร์จแบตไหม
อันนี้เราเรียกแบบ
ไม่แน่ใจว่าชาร์จแบตหรือว่าทำให้แบตหมดมากกว่าเดิมเพราะการไปเที่ยวแบบบางครั้งก็อาจจะทำให้
เออ
ร่างกายล้านิดนึงแต่ว่าสภาพจิตใจเราก็อาจจะกลับมา fully แบบ recharge ได้ครับ
มันเป็นทริปอะไรยังไงบ้างสกาย
ก็เป็นทริปที่วางแผนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับว่า จะแบบไม่รับงานแล้วก็อยากไปเที่ยว
อืม
work life balance นิดนึง
เออ
ครับ
กี่วันคะ
ไปเที่ยวด้วย
แล้วเป็นไงคะสนุก
16ประมาณ16วัน
โอ้ my god
โอ้ 16 วันเลยเหรอ
แล้ว หนูก็ใช้เงินเยอะเลยดิ
ใช่ครับ
เออแต่ก็ช่วงนี้เราทำงานหนักเราก็หารายได้ได้เยอะเหมือนกัน
ก็จริงๆมัน plan ตั้งแต่ก่อนงานเยอะแล้ว
อ๋อเหรอ
ก็เลยงงเหมือนกัน
สกายตอบแบบวงการบันเทิงบ้างก็ได้ลูก
โอเค
ค่ะอาจจะสร้างบ้านสร้าง
เออ
ครับ
เรือนอะไรไหมคะแบบ
ตอนนี้กำลังแบบโอ้โหหนี้สินเริ่มเข้ามาแล้วครับใครรบกวนจ้างได้จ้างเลยครับผม
เออ มีไหมสกายมีซื้อบ้านซื้ออะไรเหมือนเป็นแบบให้มันเป็นกิจลักษณะบ้างไหมอะตอนนี้
สกายมีหนี้ไหมลูก
เป้าหมายของ
ทำงานเยอะแล้วอะ
มีก็มี
เรา
plan จริงๆก็มี plan อยู่แล้วแหละทุกคนก็คงอยากสร้างบ้าน
เออ
ให้พ่อแม่อะไรเงี้ยครับก็มี plan อยู่แล้วแต่ว่า
เออ
ก็อาจจะรอเรื่องความ timing ต่างๆรอเงินแหละครับผม
เออ เราเงิน
ตอนนี้
เงินพร้อมเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้
ยังไม่
<laughs> ใช่ครับ
น เออเก็บเงิน
บ้านหรือเรือนหอ
อะไรนะครับ
บ้านหรือเรือนหอ
บ้านหรือเรือนหอ
เออ
เรือนหอไม่ต้องมีหรอกครับมีบ้านพอแล้วครับ
เอาแล้วเราต้องมีห้องให้เพื่อนเราด้วยไหม
อ๋ออ้าว
อะไรนะครับ
เราทำห้องให้เพื่อนเราด้วยไหมถ้าเราสร้างบ้าน
เออแล้วนานี้อยู่ไหนอ่ะ
เออ
ก็อยู่เชียงใหม่เขาไม่มาอยู่กรุงเทพหรอกเขาอยากอยู่เชียงใหม่
เอาเขาต้องบินมาทำงานไงเวลาเขามาทำงานไงเออเขาได้มีที่พัก
อ๋อมาทำงานเหรอ ก็ แวะมาได้
อ่าแล้วเราจะทำไปให้เพื่อนเราด้วยไหม
แล้วเดี๋ยวมีอ่ะทำไว้ให้ห้องหนึ่งก็ได้
บ้านเราอ่ะ เออ
พาดหัวแล้วนะมีห้องให้นะ
พาดหัวแล้วนะเออ
ครับ <laughs> อะไรนะครับ
เก็บเงินเก่งใช่ไหมลูก เก็บเงินเก่งใช่ไหมเราก็คือช่วงนี้เก็บเงินสร้างบ้าน
ใช่ ก็ ใช้จริงๆใช้ผมเป็นคนใช้เงินค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว
เออ
เวลาใช้ทีก็คือไปเที่ยวไปทริปต่างประเทศนั่นแหละครับ
เออ
หนูมีตังค์ออกจากบ้านกี่บาท
วันหนึ่งเหรอครับ
อืม
เงินสดไม่เคยมีเลย
หา
อ๋อสแกนอย่างเดียว
สแกนอย่างเดียว
อ๋อ
แล้ววันเดือนหนึ่งก็ใช้แบบไม่เยอะใช่2-3 หมื่น
อ๋อฮะเดือนหนึ่งอะนะ
ใส่มาตอนนี้
หนูประหยัดมากเลยอ่ะ
ไม่น้อยพูดจริงเหรอ
หนูกินอะไรตอน
พี่เขินเลย
ก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อเหรอแล้วออกงานหนูกินอะไรอ่ะ
แค่นั้น
ออกงานก็
กินข้าวกล่อง
ทีมงานเขาก็เลี้ยง
อ๋อ
แล้วก็กินฟรีแล้วเอากลับบ้านบางครั้ง
อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้เรารับงานเยอะรับงานบ่อยๆ
จะได้กินข้าวฟรี
อ๋อ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ไม่หนูประหยัดอย่างนี้มานานแล้ว
ไม่จริงๆไม่ได้ประหยัดหรอกมันก็ แค่แบบวิถีชีวิตเรามันไม่ได้แบบมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินอะไรขนาดนั้น
อืม
ครับ
ค่ะแล้วนานนี้ก็ประหยัดเหมือนกัน
แต่นี่เหรอ
อ่ะอ่ะได้ทีแล้วอ่ะให้พี่แจน
<laughs> ประหยัดเป็นบางเวลาแล้วกัน
เออ
อาจจะมีแบบ moment ที่เขา อยากประหยัดแล้วก็มี moment ที่ฟุ่มเฟือยก็ฟุ่มเฟือยไปเลย
เออ
ใช่ไหมครับ
<laughs> โอเค
อ่ะ
โอเค
นะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
หัล่อจังเลยลูก
บขอบคุณครับ
อ่ะพี่การถ่ายรูปครับลูก